ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่น พี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนหมอนหมิ่น พลัดถิ่นมาไกล ไร้ชายคาที่อาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้ พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนาแก้วตา ขออาศัยค้าง สางสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกา ขาดที่ไร้ รังนอน ไม่ได้นอนเตียง ขออยู่ชายเคียงบังออน เพราะพรุ่งนี้แดดอ่อนๆ พี่ก็จะจร จำลา ต้องโผผิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขอเพียงพักผ่อน ไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา โอ้สาริกา พัก นอน ก็ผ่านกันไปนะฮะก็ลองดู ครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ถ้ายังไงก็กราบอภัยด้วยนะครับ